คุณผู้ชมครับที่ผ่านมาแม้ว่ากรุงเทพมหานครจะมีความพยายามในการเดินหน้าติดตั้งลิฟต์ในการอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการแต่ดูเหมือนว่าความพยายามดังกล่าวนั้นจะไม่สำเร็จผลตามเป้าที่ได้มีการตั้งเอาไว้จนนำมาสู่เรื่องของการฟ้องร้องและเรื่องก็เข้าสู่กระบวนการในชั้นศาลครับ
ค่ะวันนี้ค่ะก็เช่นเดิมนะคะเรามีทางฝากฝั่งของแขกรับเชิญมาให้ร่วมพูดคุยกันแล้วก็หาความชัดเจนในตรงนี้แหละค่ะท่านแรกก่อนเลยนะคะคุณมานิตอินพริมค่ะหรือว่าที่รู้จักกันนะคะพี่ซาบะนั่นเองค่ะพี่เป็นประธานสวัสดีค่ะพี่เป็นประธานคณะติดตามโครงการก่อสร้างลิฟต์ BTS นะคะภาคีเครือข่ายขนส่งมวลชนทุกคนต้องขึ้นได้เน้นย้ำด้วยทุกคนต้องขึ้นได้นะคะ
ทุกคนต้องขึ้นได้ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ถัดไปนะคะท่านตรงกลางนี่ค่ะ คุณสนธิพงษ์มงคลสวัสดิ์ค่ะพี่เป็นทนายฝ่ายเครือข่ายผู้พิการนะคะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ค่ะก็ฝากฝั่ง ของเครือข่ายพิการก่อนเลยนะคะพี่มานิตคะหรือว่าพี่ซาบะนี่แหละค่ะ
ครับครับ ครับ ครับ
ก็ไป ใช้ทดลองใช้หลายๆสถานีแล้วค่ะเราได้พบเจออะไรบ้างคะพี่
เราลงพื้นที่ทุกสถานีครับเราไปลงหลายครั้งเราติดตามมาเสมอๆตั้งแต่เริ่มสร้างเลยครับนะฮะก็ตามที่ได้เห็นนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ผลสรุปก็คือเราต้องยื่นฟ้องศาลแพ่งวันที่20นั่นก็คือยังไม่เสร็จแม้แต่สถานีเดียวณถึงทุกวันนี้
20 มกราคมที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ถูกต้องครับ ครับ
ครับ ตั้งแต่เริ่มก่อสร้างรถไฟฟ้า BTS สถานีไหนบ้างครับที่เขาติดตั้งลิฟต์เพื่อให้บริการกับผู้พิการและในส่วนของสถานีที่ไม่ได้มีการติดตั้งเวลาที่ไปใช้บริการพวกผู้พิการเนี่ยมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นในการดูแลตัวเองอย่างไรบ้างครับ
เราว่ากันที่23สถานีที่ศาลสั่งนะครับนะ
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วเราขึ้นได้แค่2สถานี
คือสถานีไหนครับ
ซึ่งก็คือมีอโศกแล้วก็สยาม
ครับ
ครับ มีแค่นั้นเองที่
สองสถานีจากกี่สถานีคะพี่
จากทั้งหมด23ที่ศาลสั่งเนี่ยครับจากทั้งหมด 23 ใช่ที่ศาลสั่งก็เราขึ้นได้
อ๋อ 23เลยเนาะค่ะ
100% เนี่ยคือ 2สถานีเอง
อ๋อ อ๋อ
นะปัญหาที่เราเจอรายสถานีก็คือใน1สถานีสมมุติว่ามันมี4ทางเข้าออก
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็จะมีฝั่งเดียวบ้างไม่มีบ้างนี่คือสิ่งที่เป็นถึงณปัจจุบันครับ
ค่ะค่ะ อันนี้ไม่ใช่แค่ลิฟต์อย่างเดียว
ครับ
สิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ
อย่างอะไรบ้างอะคะพี่
ครับตามที่ศาลสั่งต้องรบกวนพี่แต้มช่วย
อ๋อ
แจ้งให้ทีว่าศาลปกครองสูงสุดสั่งไว้ว่ายังไงครับ
ครับครับ ศาลปกครองสูงสุดได้พิพากษาให้ดำเนินการ2ประการหลักนะครับ ประการที่1ก็คือลิฟต์และสิ่งอำนวยความสะดวกบนสถานีนะครับ
ค่ะ
ประการที่2 ที่วางสำหรับวีลแชร์คนพิการ
อืมๆค่ะ
ครับ
และสัญญาณ เป็นสัญญาณ บ่งบอกว่าคนพิการสามารถใช้งานบนรถ
ถูกต้อง
ก็สรุปก็คือทั้งสถานีและบนรถไฟฟ้านั่นเองนะครับ2ประการ
อื ม
ส่วนรายละเอียดอีกค่อนข้างจะเยอะมากอันนี้คือหลักๆครับ
ค่ะ อืมต้องควบคู่กันไปนะคะถึงจะสมบูรณ์แบบเนาะ
ควบคู่กันไปครับ
ซึ่งเรียนว่า
ค่ะ
ลิฟต์และทางลาดเป็นแค่หนึ่งอย่างที่จำเป็นต้องเสร็จและยังไม่เสร็จครับ
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
เมื่อกี้
แต่ที่จากการที่พี่ลงพื้นที่นี่
ครับ
ครับ
พบเจออะไรแบบ ทำไมถึงมันไม่เสร็จสักทีทำใช้ไม่ได้สักทีอะคะ
โอเค คณะเรามีคณะติดตามการทำงานเราประชุมกับกทมทุกเดือน
อาๆค่ะๆค่ะๆ
มาเป็นเวลาเกือบ1ปีนะครับก็
อืมๆ
สิ่งที่เจอก็คงเห็นที่กทมได้ชี้แจงต่อสังคมนะครับออก่มาให้ข่าวต่อสังคมก็คืออย่างเช่นมีชาวบ้านร้องเรียนนะครับ
อาคะๆๆ
เวลาขุดหลุมลงไปเพื่อสร้างบ่อลิฟต์เนี่ยเป็นตัวช่องลิฟต์เนี่ย
ค่ะๆ อืมๆ
ก็จะเจอสายไฟท่อน้ำประปา
อืม
สายสื่อสารนะครับซึ่งต้องเรียนว่าอย่างกรณีมีชาวบ้านร้องเรียนเนี่ย
ค่ะ
จากการทำงาน1ปีที่เราได้ทำงานควบคู่กับกทมนะครับ
อืมค่ะ
มันก็มีเพียงบางจุดที่มีปัญหาเท่านั้นนะครับเราได้พบเนี่ยมี2กรณีเท่านั้นมี2 ครั้งนะครับใน2ครั้งที่เราพบเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็เข้าไปช่วยคุยกับชาวบ้านที่เขามาร้องเรียนนั้นเหตุผลที่ชาวบ้านร้องเรียนก็คืออย่างเช่น
ค่ะ อะไรบ้างคะ
มันบดบังภูมิทัศน์ของบ้านเขาสมมติบ้านเขาติดอยู่สถานีใช่ไหมครับถ้ามันมีปล่องลิฟต์เนี่ยเขาก็จะรู้สึกเห็นแล้วไม่สบายใจแต่ว่าพอชาวบ้านเข้ามาประชุมกับเรา
อืมอืม ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะๆ
นะเราก็ชี้แจงถึงความจำเป็นนะซึ่งสุดท้ายชาวบ้านก็ยินดีและสนับสนุนด้วยซ้ำไป
อืม อืม อืม
ว่าเอ้ยมันจำเป็นต้องมีนะครับ
อืม
ซึ่
ครับ
งเหตุผลก็คือ23สถานีที่ศาลสั่งเนี่ย
ค่ะ
มันยังไม่เสร็จ ปัญหามันมีเพียงบางสถานีเท่านั้นนี่คือเหตุผลครับ
อืม
ครับแต่ว่าดูเหมือนว่าเขาบอกว่าในช่วงเดือนมีนาคมปีนี้
อืม
จะให้เปิดบริการอีกประมาณ4สถานีใช่ไหมครับ
อืม
คิดว่ามันเพียงพอไหมครับ4สถานีที่จะเพิ่มเข้ามาหลังจากนี้ครับ
เรา ตอนแรกเนี่ยในสัญญากทมเนี่ยต้องเรียนว่าเขาต้องการให้เสร็จ 100% พร้อมกัน
ค่ะ
ครับ
ซึ่งเราเองก็ส่งสัญญาณไปหากทมซึ่งก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกคุณต้องทยอยส่ง
อืม
นะครับภายใน23สถานีที่ศาลปกครองสูงสุดสั่งเนี่ยต้องทยอยส่ง
ค่ะๆ
ครับ
อืมๆ
ให้มากที่สุด
อื
ตอนนี้
ม
จริงๆแล้ว4สถานีที่พูดถึงเนี่ย ท่านรองผู้ว่ากทมในที่อยู่ตำแหน่งครั้งที่แล้ว
ค่ะๆอาค่ะ
ก็แจ้งไว้แล้วว่า4สถานีต้องส่ง
ครับ
นะฮะภายในเดือน8 นะครับซึ่งนี่มันทะลุ
อ๋อเลยมาเนิ่นนานแล้ว
มานานแล้ว ครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือขออีกเป็นครั้งที่ 2 กทมในคณะผู้บริหารใหม่
อืมค่ะ อืมอืม อืม
ขออีกเป็นครั้งที่2ว่าเอาละ4สถานีเนี้ยจะรีบส่งให้เสร็จนะ
อ๋อค่ะซึ่งมีหนังสือชี้แจงก่อนหน้านั้นแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ขอโทษขอโพยกันไปเนาะแล้วก็ทำตาม่กำหนดแต่ว่าในความจำเป็นที่เราต้องใช้จริงๆอะค่ะพี่เรามีความจำเป็นยังไงบ้างอะคะ
ใช ต้องเรียนอย่างนี้ครับเป็นภาพรวมนะ
ค่ะๆๆ
พวกเราเนี่ย ต่างคนก็เป็นประชาชนหนึ่งคน
อา
มีร่างกายเท่ากันเพียงแต่ว่าเรามีบางส่วนบกพร่องเท่านั้น
ค่ะๆ
นะครับแต่นี่ความจำเป็นของคนพิการต่างกัน
ครับ
อืม
บางท่านไม่ได้ยินบางท่านมองไม่เห็นอย่างผมนี่ก็คือเดินไม่ได้ก็ต้องใช้วีลแชร์เป็นหลัก
อา
แต่นี่คนที่ใช้วีลแชร์เป็นหลักเมื่อเจอบันไดเรามีปัญหาแน่นอนนะครับ เราคุยกันเรื่องการมีชีวิตที่อิสระ
ค่ะ
เราคุยกันเรื่องเสรีภาพของคนมนุษย์หนึ่งคนในสังคมนะครับ
อืมๆ
มนุษย์หนึ่งคนต้องมีทางเลือกได้ เลือกที่จะไปเดินซ้ายเดินขวาชอบทานอะไร ชอบไปตรงไหนมันต้องมีทางเลือกนี่คือพื้นฐานของคน
อืมค่ะๆ
ตอนนี้ สิ่งที่เราเจอหนักๆก็คือ พอไม่มีลิฟต์และทางลาด
อืม
เราก็ขึ้นสถานีนั้นไม่ได้หรือไปืขึ้นไปได้แล้วก็ลงไม่ได้นี่คือสิ่งที่เราเจอ
อ ม ก็ต้องไปเรียกรปภบ้าง
ใช่ ครับก็อย่างที่เห็นว่าจะเห็นว่าถ้าเป็นสถานีไหนที่ขึ้นลงไม่ได้เนี่ย
มาช่วย ค่ะๆ
ครับ
รปภ.ก็จะพาเราขึ้นลงบันไดเลื่อน
อ
อื
ื
ม
ม
นะครับใช้เจ้าหน้าที่ประมาณอย่างน้อย4คนบวกกับนายสถานี1ท่านเขากำหนดไว้
ครับ
อ๋อค่ะๆ
ว่านายสถานีต้องมากำกับด้วยเพราะเขากลัวอันตราย
อืมๆๆค่ะ
มองภาพว่าในสถานี1สถานีนะครับจะมีรปภ.อย่างมากก็4คน
ครับ ครับ
นะครับก็นั่นคือหมายความว่าก็ต้องใช้พนักงานทั้งหมดของสถานีมาช่วย
ทุกคน
อืมอื
ใช่แล้ว
ครับ
ม
พอเวลาคนพิการไปช่วงเวลาพีค ช่วงเวลาเลิกงาน
ค่ะๆ
คนพิการไป 3 คนพร้อมกัน
คนเยอะอ้อค่ะๆ
จะเห็นว่าถูกต้องรอ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ใช้เวลานานไปอีก
ใช่แล้วที่สำคัญก็อย่างที่เห็นในวิดีโอคือเวลาเราจะขึ้นบางสถานี
อืม ค่ะ อืม
จะมีการล็อกไว้ตลอดเวลา
อืม
เพราะมันเป็นการออกแบบที่ผิดพลาดตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
ยังไงคะ
หมายความว่าลิฟต์เนี่ยมันจะทะลุขึ้นไปชั้นชานชาลาได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องล็อกไว้เพราะว่าคนธรรมดาจะมาแอบใช้แล้วขึ้นไปโดยที่ไม่ผ่านระบบ Security
อ๋อๆค่ะๆ
ไม่ผ่านการจ่ายตังค์นะครับมี 2
อืม
ครับ
ประเด็นนะครับ
แต่ปลายปีนี้กทมเขาออกมาบอกแล้วนะบอกว่าจะเสร็จแล้วถ้าไม่เสร็จนี่เราจะยังไงต่อคะ
ตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตโยนให้พี่แต้มแล้วล่ะที่ครับ
อาสำหรับในเครือข่ายของผู้พิการก่อนเราจะยังไงไหมคะ
อ๋อ ก็เบื้องต้นก็คือ 20 มกรา
อาค่ะ
ที่เราดำเนินงานก็คือฟ้อง
อา
นะครับก็คือเรียกร้องค่าเสียหาย
ค่ะ อืม
วันละ 1,000 หลังจากที่พ้นเขตของศาลปกครองสูงสุด
อืม ค่ะ
นะครับ ถ้าต่อไปไม่เสร็จก็ต้องนับตัวเลขกันนะครับพี่แต้มนะ
อ๋อก็
ต้องนับตัวเลข
ครับ
คูณวันไปเรื่อยๆเลยนะคะอ๋อค่ะๆ
กันคูณไปเรื่อยๆครับคูณไปเรื่อยๆแล้วที่สำคัญก็คือณปัจจุบันเนี่ย ภาคีเครือข่ายขนส่งมวลชนทุกคนต้องขึ้นได้เนี่ย
อืมๆๆค่ะ
เรากำลังปฏิบัติการล่ารายชื่อ
อ๋อ
ให้คนพิการและไม่พิการเนี่ยมาฟ้องร่วมกัน
อาค่ะ
เพิ่มจำนวนคนฟ้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
อา ค่ะ
ครับในส่วนของคุณสิทธิพงษ์เองหลังจากที่รับเรื่องมาจากทางกลุ่มผู้พิการเนี่ย
ครับ ครับ
เรื่องของการดำเนินการเรียกร้องเพื่อให้กลุ่มผู้พิการเนี่ยได้รับสิทธิ์ตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาจนถึงณขณะนี้เนี่ย
ครับ
ภาพรวมในสิ่งที่เกิดขึ้นตามคำสั่งของศาลปกครองสูงสุดถือว่าเป็นที่น่าพอใจไหมครับ
ภาพรวมนะครับผมต้องย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ ย้อนมหากาพย์คือปี 35 นับถึงปี 30 นั่นคือกี่ปีประการที่1นะครับ
ครับ
การร้องขอตั้งแต่ปี 35 เป็นการร้องขอถึงผู้บริหารของกทม
ในยุคนั้น
รวมถึงในยุคนั้น
อืม
ครับ
รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ค่ะ
นะครับก็ ปรากฏว่าก็ไม่ได้มีเป็นรูปธรรม
ครับ
ฟ้องปี 50 นะครับศาลปกครองกลางพิพากษาปี 52 รวบรัดเลยนะครับ ปี 58 มกราคมพิพากษากลับให้กทมก่อสร้างลิฟต์และสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับครบกำหนด
อืม อืม
21 มกราคมถามว่าความพอใจเนี่ย นะครับ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย ในระหว่างที่มีการฟ้องร้องคดีซึ่งยาวนานมาก
ครับ
ผมเห็นว่ากทมก็ขยับได้เพียงเล็กน้อย
อืม
แม้ว่า
ค่ะ
พิพากษาแล้วเมื่อ มกราคมปี 58 นะครับ ก็ยังไม่แล้วเสร็จ
อืมค่ะ
ซึ่ง
ครับ
คุณสบะเองและผมลงสำรวจพื้นที่ ทั้งหมด 23 สถานีอย่างที่คุณสบะอธิบายว่า
ครับ
มีแค่ 2 สถานี
ที่
อืม
ผมดูทั้งหมดแล้วนะ
ใช้ได้
อืมค่ะ
ครับ ยืนยันได้ว่าไม่แล้วเสร็จ
อืม
ขอเรียนเพิ่มเติมนะครับเมื่อกี้ท่านพิธีกรถามว่า ในเดือนมีนาคมนี้จะแล้วเสร็จ
4 สถานี
ประมาณ 4 สถานี
ครับ
คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดพิพากษาให้แล้วเสร็จ 23 สถานีนะครับ
อืม
ต้องเรียนว่ากราบขอบคุณกทม
ค่ะ อืม
จริงๆ
ครับ
นะครับที่ กรุณาจัดให้ในเดือนมีนาคมเป็นของขวัญปีใหม่
อืม
นะครับ4 สถานี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถามความพอใจของผม
ครับ
ผมไม่พอใจจึงเกิดการฟ้องร้องขึ้นมาเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ
ครับเอาละครับเรื่องราวของการ
นะครับ
ค่ะ
ฟ้องร้องล่าสุด 20 มกราคม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรกันบ้างและก็ต้องติดตามว่าตามที่กทม.บอกว่าปี 2560 การให้บริการการเข้าถึงบริการสาธารณะของรถไฟฟ้า BTS ที่ทางกรุงเทพมหานครต้องดูแลจัดสรรเรื่องของการสร้างลิฟต์จะแล้วเสร็จหรือไม่ช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยในประเด็นนี้กันต่อนะครับ
กลับเข้ามาพูดคุยกันต่อนะคะ เมื่อสักครู่ค่ะคุณผู้ชมเราค้างกันไว้นะคะ ในประเด็นของเครือข่ายกลุ่มพิการที่วันที่ 20 มกราคม 2560 ที่ผ่านมานี่แหละค่ะคุณผู้ชมเดินทางไปที่ศาลค่ะ เพื่อที่จะยื่นฟ้องต่อศาลด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อค่ะ กับคุณสนธิพงษ์มงคลสวัสดิ์ค่ะ ประธานขออภัยค่ะ ทนายเครือข่ายกลุ่มคนพิการค่ะ พูดคุยกันต่อเลยค่ะพี่คะ ในวันที่ 20 เราไปที่ศาลมาด้วย เรายื่นข้อเสนอหรือว่ามีการข้อเรียกร้องอะไรบ้างนะคะ
สืบเนื่องนะครับสืบเนื่องจากการที่ศาลปกครองสูงสุดได้พิพากษากลับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับให้กทมสร้างลิฟต์และสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับคนพิการ
ครับ
กำหนดระยะเวลาอย่างที่เรียนให้ทราบตะกี้นี้ก็คือ1ปีนับตั้งแต่วันที่21มกราคมปี58นะครับไม่แล้วเสร็จเมื่อไม่แล้วเสร็จเราก็ทิ้งเวลาเกือบ2ปีนะครับ
58 อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ยื่นฟ้องไปมูลฐานของ ความรับผิดของกทมเนี่ยเกิดจาก สิทธิตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
สิทธิตามพระราชบัญญัติ ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพคนพิการ
ค่ะ
ปี 2550 หล่อหลอมมาเป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด
อืม อืม
นะครับ ทีนี้ คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดเนี่ยนี่คือเป็นฐานเพื่อที่จะมาใช้สิทธิ์ฟ้องว่า
อืม
เขาได้รับสิทธิ์แล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่เขาไม่ได้
อืม
จึงเรียกร้องค่าเสียหายเป็นการฟ้อง ในคดีแพ่งฐานละเมิด
อืม ค่ะ
และเป็นการฟ้องคดีลักษณะแบบกลุ่ม
ครับ
นะฮะ class action นะครับ
การฟ้องแบบกลุ่ม
ค่ะ
ของกลุ่มผู้พิการเนี่ยมันจะมีความแตกต่างจากการยื่นฟ้องธรรมดาธรรมดาที่เราเคยพบเห็นอย่างไรบ้างครับ
ครับ ปกตินะครับคดีโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าฟ้องร้อง คำพิพากษาก็จะผูกพันเฉพาะ
ตัวบุคคล
โจทก์กับจำเลยเท่านั้นแต่คดีนี้ซึ่งเป็นเรื่องใหม่ซึ่งมีการแก้ไขประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งประมาณ
ครับ
เมษาปี58นะครับ
อืม
เป็นเรื่องที่ ด้วยมูลเหตุว่า กรณีที่ คนเดือดร้อนมีจำนวนหลายคน แล้วก็ง่ายแก่การที่จะฟ้องร้อง ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูงไม่ต้องไปศาลหลายเที่ยวไม่ต้องมีการฟ้องร้องซ้ำ
ค่ะ อืมอืม
นะครับก็ให้โจทก์คนเดียว
ครับ
ซึ่งเป็นผู้เสียหายเป็นคนพิการเนี่ยสามารถฟ้องร้องไปก่อน
อืม
แล้วจากนั้นก็จะมีการ พิจารณาว่าสมควรที่จะให้ดำเนินคดีแบบ class action หรือเปล่า
อ
ครับ
หรือคดี
ืม
ลักษณะเป็นการดำเนินคดีแบบกลุ่ม
กลุ่ม
อืม
นะครับถ้าศาลมีคำสั่งอนุญาตในวันที่17กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับ ผู้เสียหายคือคนพิการ นะครับทุกประเภทก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้อง
อ
ขอรับืชำระหนี้ได้
ม อ๋อค่ะ
ส่วนปัญหาว่าจะได้รับ จำนวนมากน้อยขนาดไหนเป็นเรื่องของ ดุลพินิจของศาล
อ๋
ซึ่งต้องเป็น
นะครับ
อค่ะ
กลุ่มผู้พิการที่เคยใช้บริการหรือเปล่าครับถึงจะมีสิทธิ์ในการเข้ายื่นเรื่องหรือว่าลงชื่อด้วย
ต้องเป็นคนพิการเท่านั้น
ครับ
คำว่าคนพิการเนี่ย
อืม
ผมบางท่านอาจจะเห็นเพียงแค่ว่าคนพิการคือคนหูหนวกตาบอด
อ่า
อืม
คนแขนขาพิการ
ครับ
แต่ผมได้ศึกษาแล้วเห็นว่า ตามคำ
นิยามของมันคือ
จำกัดความคำนิยามเนี่ยคือผู้ที่ มีความบกพร่อง
อืมค่ะ
ครับ
ในการที่จะดำเนิน ภารกิจ ชีวิตประจำวันเนี่ยหรือในการที่จะเข้าสู่สังคมเนี่ยเป็นเรื่องที่ ลำบาก และเป็นผู้ที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือจากรัฐ เห็นไหมครับนี่คือคนที่ ไม่สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตตามปกติดังนั้นผมจึงหมายความรวมถึง อาจจะเป็นหญิงตั้งครรภ์จะใช่หรือไม่อีกเรื่องหนึ่งหญิง
อืม
ครับ
ตั้งครรภ์เอ่ย
อืม
คนชราเอ่ย
อืม
ผู้ป่วยเอ่ย
อืม
ครับ
นะครับ บุคคลเหล่านี้ล้วนแต่ ได้รับความลำบากไม่สามารถที่จะ ใช้บริการ
ค่ะ
ระบบขนส่งได้เช่นการที่ไปถึง แล้วไม่สามารถที่จะขึ้นลิฟต์ได้ เกิดความลำบากนั่นคือความหมายของคนพิการเช่นเดียวกัน
ก็คือการบริการ
อืม
นะครับ
ที่ไม่เต็มประสิทธิภาพเต็ม 100% ถ้าเปรียบเทียบกับต่างประเทศเป็นยังไงบ้างครับเริ่มที่ทางคุณมานิตครับ
อืม
ครับ ก็ผมต้องเรียนว่าเราติดตามระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยมาหลายปีนะครับ
ค่ะค่ะ อืม
เราซีเรียสถึงขั้นไปดูงานต่างประเทศด้วยตัวเอง
อืม ค่ะ
เราไปญี่ปุ่นมาเราไปสิงคโปร์มา
ครับ
ไปใช้งานระบบขนส่งสาธารณะเหมือนเราอยู่บ้านอยู่บ้านเมืองเขาเลย
อืมค่ะค่ะ อืม
นะครับ ต่างกันหน้ามือเป็นหลังมือครับ
อืม
ครับเอาง่ายสุดล่าสุดที่ไปเมื่อต้นปีคือผมไปที่สิงคโปร์นะครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
สิงคโปร์เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในหนึ่งสถานีของรถไฟฟ้าสิงคโปร์เนี่ยเขา
ครับ
อืม
ไม่ได้มี ครบทั้ง4ทางเข้าออกหรอก
อืม
ครับเหมือนอย่างใน
แต่
ใน
ภาพใช่
สิงคโปร์
ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ไหมครับ
ใช่เนี่ยครับตามภาพเลยแต่เขามีทางเลือกให้คนพิการได้เลือกได้
อ้อค่ะ โอ้โฮ อ้อ
ครับ
ว่า
ค่ะ
เอ้ยถ้าทางเข้าออกตรงนี้มันไม่มีลิฟต์และทางลาดจะต้องทำยังไง
อ้อ
ซึ่ง facility ต้องเป็นทางเลือกครับแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่สิงคโปร์เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับผมไปอยู่6วันนะครับเดินทางเหมือนคนปกติทั่วไป
อืม ค่ะ อ๋อ
จะเห็นว่าอย่างที่เห็นนะครับก็ไม่มีใครมาช่วยใครแล้วที่สำคัญ
ครับ
อืม
ที่สิงคโปร์ไม่มีเจ้าหน้าที่จะเห็นรถไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ดูรถนะครับ รถเนี่ยมีโบกี้ว่างสำหรับคนพิการ
สำหรับผู้พิการมีล็อก
อ
เลย
เข้าไปืด้วย
ม
เห็นไหมครับผมชี้เห็นไหมครับทั้งทะลุทั้งโบกี้เลยจริงๆจริงๆจะต้องมีคนเยอะนะครับแต่ว่าช่วงเวลาที่ผมไปเนี่ยมันเป็นช่วงกลางคืนเกิดจะปิดสถานี
ครับ ครับ
อืมๆๆค่ะๆ
จะหยุดแล้ว มันก็เลยโล่งแต่มันจะมีโบกี้สำหรับเนี่ยครับ
อ
accessibility
ื
คือให้คนสามารถไปใช้ได้แล้วจะเห็นว่าผู้คนเนี่ยจะเห็นว่าตรงผมเข้าไปนะครับ
ม ค่ะๆ
ครับ
จะมีจุดที่คนพิการอยู่เห็นไหมครับ
อา
ซึ่งคนจะไม่ค่อยไม่ใช้ใช่จุดนั้นคนจะไม่ได้ใช้เลย
ๆสำหรับคนพิการโดยเฉพาะเลยอืม
เป็นการแบ่ง area พื้นที่ชัดเจน
ใช่ครับ
คือไม่ต้องพึ่งใครเลยช่วยตัวเองอ๋อ
ไม่ต้องพึ่งใครเลยนี่คือ
ครับ
เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะ
คีย์ นี่คือหลักเกณฑ์สูงสุดก็คือ
ครับ
อืมๆค่ะๆ
คนพิการต้องดำเนินชีวิตตัวเองได้
อืม
แล้วของบ้านเราล่ะครับเวลาเข้าไป
โดยไม่ต้องพึ่งใคร
อ๋อ
รถไฟฟ้าแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ต้องเรียนว่าโดยเฉพาะเวลาเลิกงานนะครับ ไปปุ๊บ
เบียดได้ไหมครับ
ยากมากครับคือแล้วทุกตอนนี้เรามีประเด็นก็คือสังคมเนี่ยจะไม่ทราบ
ค่ะ อา
ว่าจุดที่
ครับ
BTS เตรียมไว้ให้รอเนี่ยไอ้ตรงช่วงต่อระหว่างโบกี้
ค่ะ
ครับ
มันจะมีตรงเครื่องหมายคนพิการอยู่
อ๋อ
ตรงนั้นเนี่ยทุกคนก็อาศัยความสะดวกก็ไปยืน
ค่ะ
ยืนพิง
พิงเพราะว่ามันเป็นที่ว่าง
อืมๆอา
ครับ
แล้วพอเราเข็นรถเข้าไปปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะเฉ
อยากจะฝากอะไรไปถึงผู้ใช้บริการหรือว่าผู้ให้บริการรถไฟฟ้าบ้างครับเพื่อให้ผู้พิการเนี่ยได้รับความสะดวกความสบายมากขึ้นครับ
ยเมย ครับ ครับต้องเรียนว่า ความรู้ของสังคมความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก
อืมค่ะ อาค่ะ
อย่างกรณีปัญหาที่ผมเรียนแจ้งเมื่อครู่นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ พื้นที่ตรงนั้นจริงๆไม่ใช่เพื่อคนพิการอย่างเดียวถ้าคนพิการเข้าไปก็เปิดทางให้ใช้แต่ถ้าไม่มีคนพิการก็ใช้ได้เป็นปกติเราเรียกว่าเป็น
อืม
priority space
อ
นะ
ครับ
าๆ
ครับก็ประเด็นที่สำคัญที่สุดที่เราพบจากการทำงาน
ค่ะ
คือเราอยากให้สังคมเข้าใจว่า คนพิการไม่ใช่คนพิเศษ คนพิการเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง
อืมๆ ค่ะ
นะเพียงแต่ว่ามีร่างกายบกพร่อง
อืม
แล้วต้องการสิ่งปัจจัยพื้นฐานเนี่ยต่างกันเท่านั้นเองนะครับนี่คือสิ่งที่เราอยากให้สังคมเข้าใจครับ
อืม อืมค่ะเพราะว่าเราก็ต้องใช้ชีวิตใน
ครับ
ถูกต้อง
แต่ละวันเหมือนคนปกติทั่วไปแหละเนาะ
ใช่ครับ ใช่แล้วที่สำคัญเนี่ยคือต้องเรียนว่าในชีวิตของคนหนึ่งคนนะครับไม่ว่าจะพิการหรือไม่เนี่ย
ค่ะ
จะไม่มีทางมาต้องมาให้ใครมาช่วยเหลือ
อืม อืม
ไม่มันการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันเป็นเรื่องได้แค่ชั่วคราวในวงตลอดวงจรชีวิตเนี่ย
ครับ อืม
อืม
ทุกคนต้องพึ่งพาตัวเองได้
อืมอาค่ะ
ครับ ครับดูเหมือนว่าสิ่งที่เราพูดคุยกันในช่วงนี้หลายคนอาจจะมีข้อคำถามว่า
เดี๋ยว ค่ะ อืม
ทางฝากฝั่งของกรุงเทพมหานครมีการชี้แจงอะไรออกมาบ้างนะครับเรื่องของความคืบหน้าต่างๆนะครับซึ่งเราก็มีข้อมูลล่าสุดจากทางกรุงเทพมหานครมีการออกคำชี้แจง
ค่ะ
23 มกราคมครับโดยพลตำรวจโทอำนวยนิมโนท่านเป็นรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านยืนยันเรื่องของการก่อสร้างลิฟต์สำหรับผู้พิการที่บริเวณสถานีรถไฟฟ้าสายต่างๆที่เกิดความล่าช้าครับท่านกราบขออภัยด้วยแล้วก็ยืนยันนะครับว่าจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จแม้ว่าจะพบปัญหาติดขัดในบางข้อก็ตามครับสำหรับสถานีที่ทางกรุงเทพมหานครยืนยันว่าจะเปิดให้บริการได้ภายในเดือนมีนาคมเพิ่มอีก4สถานีครับก็จะประกอบไปด้วยสถานีพร้อมพงษ์ทองหล่ออ่อนนุชและก็ราชดำริส่วนสถานีรถไฟฟ้าที่มีปัญหาการก่อสร้างลิฟต์กลางเกาะถนนครับหรือว่าเกาะกลางถนนนั้นนะครับทางกรุงเทพมหานครบอกว่าจะเร่งแก้ไข เคลื่อนย้ายลิฟต์อย่างแน่นอนเพียงแต่ว่าจะต้องให้เกิดการสร้างลิฟต์ครบทุกสถานีก่อนจึงจะมีการแก้ไขลิฟต์ที่มีการติดตั้งอยู่ที่เกาะกลางถนนซึ่งก็เกิดปัญหาตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นี่คือที่สถานี
ช่องนนทรี
ช่องนนทรีนะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ทางกรุงเทพมหานครย้ำอย่างหนักแน่นและก็เชื่อมั่นว่าในปี 2560 ก็คืออีกประมาณ 10 เดือนหลังจากนี้การก่อสร้างลิฟต์ทุกสถานีการให้บริการของรถไฟฟ้านั้นจะครบถ้วนอย่างแน่นอนก็เลยจะสอบถามว่าถ้าไม่เสร็จจริงๆในปี 2560 การเคลื่อนไหวหลังจากนั้นจะทำอย่างไรต่อกันบ้างครับ
โดยกระบวนการทางคดีนะครับ ในส่วนของศาลปกครองสูงสุดพิพากษาแล้วเนี่ย ลักษณะของกฎหมายเนี่ยในการบังคับคดีเนี่ยก็ว่ากันไป
ครับ
การบังคับคดีจะไม่ใช่เป็นการสามารถที่จะไปบังคับเรียกร้องเงินให้กับกรุงเทพมหานครได้นะครับ
อืม
แต่จะใช้วิธีการฟ้องคดีแพ่งซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 ที่ผ่านมานี่เอง ในคำขอเนี่ยได้มีการ ขอไว้ว่าหลังจาก นับถัดจากวันฟ้องคือวัน 21 มกราคมปี
ครับ
58 เรื่อยไป นะครับจนกว่า จะแล้วเสร็จสภาพบังคับมีอยู่เท่านี้ การบังคับมีอยู่เท่านี้ถ้าไม่แล้วเสร็จเราก็ขอต่อไปวันละ 1,000 บาท
อืม
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าก็อยู่ที่ดุลพินิจของศาลว่าจะ
อืมค่ะอันนี้เราฟ้องใครบ้างคะพี่คะ
พิพากษาเท่าไหร่
เกี่ยว
การฟ้องเราฟ้องเฉพาะกรุงเทพมหานคร
ค่ะ อ๋อ
ว่า
เพียงผู้เดียว
ในนาม
กรุงเทพมหานคร
นะครับ
กทมเลยอืม
เมื่อกี้นี้ทางคุณทนายความบอกว่า
ค่ะ
จะเรียกร้องค่าปรับจะเข้าใครครับ
อ๋อไม่ใช่ค่าปรับประธานโทษนะฮะ การฟ้องร้องเป็นการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย จากการที่ผู้พิการ ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้
ค่ะอืม
คือเขาต้องหนึ่ง เสียค่าใช้จ่าย ขับรถส่วนตัว
อืม ค่ะ
ครับ
เสียค่าใช้จ่ายไปใช้รถสาธารณะอื่น
อืม
นะฮะเสียค่าใช้จ่ายว่าจ้างแท็กซี่หรือ รถใดๆก็แล้วแต่ การเสียสิทธิ์ ในการที่เขาจะไปใช้ BTS นั่นแหละคือ
ค่ะ
ตัวค่าเสียหาย
อาค่ะอา
ครับ
ค่าขาดประโยชน์
ค่ะปิดท้ายค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ประธานโทษนะตัวเลข
ค่ะ
ครับ
หากศาลพิพากษามาแล้ว ได้รับเท่าไหร่เป็นเงินที่ผู้พิการสามารถที่จะใช้สิทธิ์ขอรับชำระหนี้นั่นเอง
อืมอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องศาลท่านพิจารณาอีกที
ต้องเป็นผู้พิการที่ได้ไปร่วมลงชื่อ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวปิดท้ายกันที่พี่มานิตนะคะในฐานะที่เราเป็นผู้ติดตามโครงการนี้ค่ะอยากเห็นกทมหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไขดูแลเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ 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 ก็ ต้องเรียนสั้นๆว่าอยากเห็นลิฟต์และทางลาดและสิ่งอำนวยความสะดวกประเภทอื่นๆแล้วเสร็จ
ค่ะค่ะ อ่า เร็วๆเถอะว่างั้น <chuckles> ค่ะ
เร็วที่สุด เร็วที่สุดยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี
ครับ
อาค่ะ
เพราะว่านี่คือตัวเลขมันบวกไปเรื่อยๆนะพี่แต๋มนะ
อื
ตัวเลขบวกขึ้นเรื่อยๆตัวเลขค่าฟ้องร้องค่าเสียหาย
ม อืมค่ะ
ครับ
ตอนนี้อยากจะเรียนท่านผู้ชมทุกท่านว่าคือ
อืม
BTS เนี่ยเป็นแค่หนึ่งปัญหาเป็นแค่หนึ่งกรณี
อืมๆ ค่ะ เมื่อกี้บอกว่ามีอีกเยอะเลยใช่ไหมคะ
เรามีระบบ ใช่เรามีระบบรถไฟฟ้าอยู่4สายและล่าสุด
อืม
สายสีม่วง
ค่ะ
ที่เพิ่งเปิด
ครับ
อ๋อ
นะได้ไม่เท่าไหร่ซึ่งสายสีม่วงดีกว่าเดิมพอสมควรนะครับ
อืม
อืม
แต่ก็ยังมีปัญหา
ค่ะ
อยู่ติดตั้งลิฟต์ไม่ครบลิฟต์และทางลาดไม่ครบ
อืม อือๆๆ
ตอนนี้ผมอยากให้ต้องเรียนว่าอยากให้ภาครัฐ
ครับ
ค่ะ
มองในภาพรวมทางฝั่งภาคีเครือข่ายคนพิการเองนะครับ
อาๆค่ะ
ก็ทำงาน คู่กับทางภาครัฐเนี่ยมานานมากต้องเรียกว่าตั้งแต่ยุค BTS นะพี่นะ
อืม
ครับ
ตั้งแต่โนนนะครับ25ปี
ค่ะ อืม
เราก็เติมข้อมูลให้ทุกเสมอๆซึ่งอยากให้ภาครัฐได้ตระหนักว่า
ค่ะ
เคสของ BTS เกิดการฟ้องร้อง
อา
ครับ
ค่ะ
ศาลปกครองสูงสุดฟ้องร้องแล้วนี่ก็คือฟ้องแพ่งอีก
อืม
ครับ
เอ๊ะผมก็ยังมีความคิดว่า ภาครัฐไม่ได้รู้สึกอะไรเลยหรือผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ
อืม หลายฟ้องแล้วใช่ไหมคะ <chuckles>
ใช่ถูกต้องครับ
ครับ
ผมอยากจะส่งสัญญาณนะครับเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะ
อาค่ะๆ
เราอยากเห็นภาครัฐเนี่ย
อา
ผมภาษาชาวบ้านเรียกอะไรตื่นขึ้นมา
ครับ
อืม
ต้องตื่นแล้วครับ
ค่ะ
ครับก็หวังว่าการพูดคุยกันในวัน
อะมีนานี้ลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
ถูกต้องครับ
นี้
ค่ะอืม
จะเป็นการกระตุ้นให้ภาครัฐนั้นเกิดการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังเพราะถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนและก็คงไม่อยากให้เกิดบทเรียนซ้ำซากกับเรื่องของการให้บริการขนส่งสาธารณะในเขตกรุงเทพมหานครหรือว่าเมืองใหญ่ๆต่อไปครับท้ายที่สุดต้องติดตามกันต่อว่าสิ่งที่ทางกรุงเทพมหานครรับปากกลุ่มผู้พิการนั้นจะสามารถเกิดผลสำเร็จได้จริงหรือไม่ติดตามกันนะครับว่า 30 ธันวาคมจะเกิดขึ้นครบหรือไม่กับลิฟต์ทุกสถานีรถไฟฟ้า BTS
เอาละค่ะวันนี้ก็ขอบพระคุณทั้งสองท่าน
เช้าบ่ายนี้นะครับขอบคุณ ทั้งสองท่านก่อน
ค่ะที่มา
ความยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ร่วมพูดคุยในรายการ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะก็เอาใจช่วยกันด้วยแล้วกันนะคะมีนาคมนี้ลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ